ครับ สวัสดีครับ ก็มามาอัปเดตหน้างานนะครับ ในวันที่ สามสิบเดือนหนึ่ง หกเก้า นะครับ ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นะครับ นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็พามาชมในการทำงานนะครับ ในแต่ละวันนะครับ และความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันนะครับ ของบ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นิคมอมตะซิตี้ระยอง บ่อนี้นะครับ ก็เป็นบ่อที่ใหญ่และมาตรฐานนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ในนิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็ท่านใดนะครับ ก็ที่สนใจนะครับ อยากจะตกปลาตอนนี้ทางเจ้าของบ่อก็ได้เปิดบ่อแล้วนะครับ ก็สามารถมาตกปลาได้นะครับ ตอนนี้ก็มีที่นั่งนะครับ สามด้านแล้วนะครับ ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะด้านนี้นะครับ กำลังดำเนินงานในการสร้างบ่อตกกุ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ความกว้างสี่เมตรนะครับ ความสูงก็ประมาณสามเมตรฝ่านะครับ ตัวนี้รวมหลักฐานนะครับ ครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ของบ่อตกกุ้งนะครับ เพราะน้ำก็แต่น้ำก็เต็มบ่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะยาแนวนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปูท็อปบนนะครับ อีกหนึ่งแถบก่อนนะครับ ครับ งานดีงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องผลงานนะครับ มากมายนะครับ หลายร้อยชิ้นงานนะครับ กับงานกำแพงหินกันดินสวยๆและแข็งแรงอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่ทีมงานช่างนุพัทยาครับ ก็ติดตั้งนะครับ ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้า นะครับ ก็ดำเนินงานมาก็หนึ่งปีฝ่าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดรอบบ่อนะครับ ก็ตั้งเป้าว่าจะให้เสร็จภายในเดือนมีนานะครับ ก็ถ้าไม่มีการเพิ่มเติมอะไรก็น่าจะจบอยู่นะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ